จึงเศร้า ทำภารกิจเสร็จ เตรียมบอก รับบิณฑบาต เอาบาตรมาตั้งเอาอันนี้ออกในปูเนี่ยเอา เอาดอกไม้ในปู ดอกไม้กับน้ำอยู่ในแก้วเทออกนะ ตั้งน้ำ สันน้ำใส่ ปูอาสนะ วัดศาลาเรียบร้อย เตรียมตัวออก รอเวลา ออกรับบิณฑบาต นี่สาราการปรยัน ช่วงเช้าเช้า ตีห้า ตีห้าครึ่ง ตอนนี้ แสงเงินแสงทองกำลังขึ้น แสงเงินแสงทองกำลัง ขึ้นขอบฟ้า คนกำลังจะออกทำมาหากิน เสียงเรือปึ๊บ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  เตรียม ตีละครั้งแล้ว สาธุสาธุให้ออกมาตำบลจังหัน ขึ้นศาลาช่วงเช้า
วันทา อภิวาท มินา อัญชลี วันทา สาธุ ภิกขุชยา
ฮะ นาคจักรพงศ์ กำลัง หัดล่างบาทได้เนี่ย เพราะว่า เพิ่นแขนเพิ่นพิการนะ วันพิการได้กำเนิดได้ อุบัติเหตุเนาะ
ครับอุบัติเหตุครับ
มอไซค์
มอไซค์ครับ
อืม ขากะ มีเหล็ก กำลังหัด <coughs> อุปถากครูบาอาจารย์ ล้างบาตร ข้องหนักฮอดใช้แล้วกาวา เอสังหัง เอสังปันเตสุกิระปรินิพพุตตัมปิ
ครับ
ได้ไป
ได้แน่แล้วครับ
ได้ทั้งหมด เดี๋ยวมาทะเดนไปหากันยามมื้อเช้าก็ไปหาพระอาจารย์ในสนุก
ผมว่าที่ถามเออมอง <coughs> เปิดไฟไหมครับ ยุ่งเลยพระอาจารย์
จังว่าเป็น ยามมื้อเช้ามาตีสี่นั่นหลังจากเฮ็ดทำภารกิจแล้วก็ไปหาพระอาจารย์ไป พระอาจารย์สิพาว่าอันนี้นี่
อีกที่
เด้อยามมื้อเช้า ลุกขึ้นมานำ เจ็ดบาทเอาคอยสิคอยรู้จักวิธี ไปดอก วิธีหมายความว่าเอาเอา วิธีเอาตัวรอดนะ กับอันแขนเฮาบ่ดีนะ วิธีวิธีทำของเฮาดอก สิคอยเก่งไปเลย ไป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  ช่วงแดดกำลังแจ่ม เอานาคเราหัดคุ้มผ้า ถ่ายวิดีโอไว้ให้เราเบิ่ง มันมันง่ายได้อันผู้แขนสองแขนอันผู้แขนเดียวนี่ติ
มันยากยากเนาะ
ต้องซ่อมหนักก็มู่มันต่อไป
เราต้องซ้อมเรื่อยๆ เฮ็ดใจเย็นๆ มันค่อยงาม
โอ้ยถ้าผมเป็นคือเก่ามันก็ง่ายอยู่หรอก
อืม
ผมก็เคยบวชอยู่
ต้องหาวิธีอยู่หั่นน่ะคอยพับคอยนั่นอยู่
ค่อยๆเฮ็ด
เดี๋ยว หนีจากความพยายามไปบ่พ้นดอก
แม่น
หนักตรงนี้ก็มันมองหันแหละเทียบเทียบไปหัดสู้มือมือเช้ามือแลง
อืม
ปิดแล้วมันง่ายๆซะละบัด
แขนข้างไหนไม่ใส่บ่ได้ข้างขวา
ครับ
มันแขนข้างขวา แข้งข้างขวาพอได้หมุนเนาะ
ทำยาก
ยากกันแล้วแขนข้างเดียว
อืม จนน่าก็เป็นดอก
สั้นเข้าสามพันหนึ่งสองผมมาสันเพศพี่
เอาเพื่อจะหน่อยเดี๋ยวปู่
กามาสิว่าสันอันตำหุ้งพี่เนาะ
อ๋อมันเป็นจะได้สันบ่อยู่พี่ครับว่า <laughs> เพิ่นเห็นไม่ออกจักคนนี่
เพี้ยนงานก็สิมาแล้ว
ห่างท้องใส่ให้แล่นเบียงได้เนาะเนาะ
เพี้ยนงานก็สิมาแล้วไหม สู้หายใจท้องก็ได้ตัว
นั่น นั่นนั่นคือแล้วมัน เริ่มหมุนเป็นแล้ว
มันได้อยู่มันบ่ซ้ำกันนะครับ
พยายามค่อยๆเฮ็ด
มันซ้ำกัน
แขนฝั่งนี้เด้อบัดนี้สมมุติว่าเอาแขนตัวลอยเอา คันยามเราสิพันทั้ง
ผมก็ว่าสิหาแนวดึง
หมุน
อืม
มัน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 เป็นไปบ่ได้แล้วตัวนี้บ่ได้เทียบกันที่นี่ตัวกำปานนี้
ก็แม่นยังว่ามัน
ตัวนี้มันต้องเอาขึ้นไปเทียบกัน
บ่ แขนข้างขวาเรามันมันจับบ่ได้นะ คันมันเอาออกมาอีกก็หมุนบ่ได้เด้อบัดนี้ หมุนยักๆๆบ่ได้
เดี๋ยวบ่มุมความพยายามหรอก
แม่นอยู่
พยายามพยายาม
มันสิรู้จักเทคนิคดอก
อืม
ป๊อกแลกแล้วดอกยามมันเข้าใจ
อืมมันสิค่อย
เขียนอย่างนั้นบ่เห็นบ่
เข้าล็อกหรือไหม
อืม ซ้อมไปวันที่ยี่สิบแปดก็ได้ บวช
อ๋อ วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบแปดเข้าโบสถ์
ที่ยี่สิบสี่ติ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบห้าหกเจ็ดสามมื้อ
เพิ่น
เอาหัดเอาหัดเอา
แขนบ่เกินคือหมู่ก็ต้องซ้อมหนักก็จักหน่อย แล้วหัดคุ้มดองดีก็ก็หัดคุ้มบิด
นั่นๆค่อยเฮ็ด
แต่มันเอิ้นพับหยังก่อน
ทับควาย
ทับควาย เอา
ทับควาย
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 ควายควาย
ทับไข่บ่แม่นทับไข่
โอ้พับเครื่องพับเครื่องโอ้นี่นี่เพิ่ง นั่น
อืม
เราสิได้บวชขาดพอดีปัจจุบัน
ผมเกินเงินขาดเอา
บ่เป็นหยังอันนี้อันซ่อมอันแท้บ่ทันได้แกะอยู่
นี่นี่ตัวนี้เทียบมีป้าบรถเนี่ย นั่นน่ะ
เพิ่นเฮ็ดง่ายๆเนี่ยครับผมเห็นเฮ็ด
นั่นตัวนี้ตัวนี้
แต่ว่าเนี่ยผมอ้อมแล้วมันสิอ้อมบ่ได้
เนี่ย
แม่นอยู่
เนี่ยตัวนี้กับมานี่เป็นตัวนี้มันโปกกันเนี่ย
ได้ได้
เนียนเนียนเลยที่ว่าท่านก็ หักตัวนี้ขึ้นมานี่
โอ้คือตอนนั้นเนาะ
นั่นมัดเอิกบัดนี้
มัดเลยเนี่ยบ้านเนี่ย
อืมแม่นอยู่
เอาเอาสิละ
เอาที่ละ
นี่นี่เอาเอาสูตรนี้เลยนี่
เออเอาจังซี่ก็ได้
เอาสูตรนี้ตลอดเลยไปใส่มาใส่
แมน เอาสูตรพับเครื่อง เฮาให้ผู้อื่นพลาดให้เขาเดี๋ยวเฮาก็บ่ยากได้ล่ะ
เนาะ พลาดปั๊บก็ซื่อแหม
แมน แมน
เอาเราพวกนี้ไปทับ
แต่ว่าก็
เอาเนี่ยเฮาเฮาเฮาสิรัดเอิกก็ได้บัดนี้
ปั๊บไปแล้ว
ลองบ่ได้ดอกแขนเราบ่ใส่บ่ได้
บัดนี้อันลองลองบ่ดูนี่เจ้าของลองดูบัดนี้
ลองเฮ็ดดิ
เฮ็ดจังไดบ้านนี่จื้อบ่ได้
เออแล้วพับไว้
นั่นละมันพับส่วนหนึงน่ะ
นั่น นั่นแหละตัวนั้น
ก็อันเอาใส่ไหลบัดนี้
ทับอะไร
ใส่ไหล นั่นละ
ได้บ่
อืม วางปึ๊บ
หันตัวนี้ขึ้นนานแล้วแล้ว
เอากันไป เอาเอาสูตรนี้ละเดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวให้เราพาดหน้าพาดหลัง แต่ว่าเฮาก็พยายามว่าเจ้าของเฮ็ด
ตัวนี้ก็ต้องดึงขึ้นสูงๆนี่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 ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ปั๊บตัวนี้ได้ ไม่ไปลายกับที่บัวงาม เกินประมาณ นี่
อืม
นี่
เอาสีเอาสีเหลืองให้เราอาจารย์
นั่น
หืม
เอา
เอาสีเหลืองให้เราเด้อ
นี่ละ
ครับ
คนคนขาวค่อยคือ
เทียบผูกกัน
เสียงอันพามัดโลกอกบ่เนี่ยเอาคุ้มแล้วไปสันเพนเฮาบัดเนี่ย
แล้วมันลากตัวนี้ย่อง
ไปซั่นแล้วความให้
ย่อง
เออเอาโอเค
ตุสัมปโรโค เวนัสตุมันตายุโก